วันนี้วันอาทิตย์ทุกคนดี กับแฟนพาน้องหมาออกไปเดินวันนี้จะเดินไกลนิดนึง ตรงนี้เขา สร้างทางรถไฟใหม่ข้างบ้านลี เขาเลยไม่ให้เข้าเมื่อก่อนเนี้ยเราเดินตรงเนี้ย เดินเข้าไปได้ ตอนนี้เราก็ต้องเลี่ยงมาทางนี้ นี่ค่ะทุกคน เขาทำ เป็นรถไฟใต้อุโมงค์ Oh my god Oh my god Oh my god นี่เป็นน้ำแข็งนะทุกคนมันเป็นแอ่งน้ำกลายเป็นน้ำแข็งข้างในป่าอากาศมันจะหนาวกว่า ที่บ้านลีเพราะว่ามัน อยู่ในป่าขึ้นเขามันจะขึ้นเนินขึ้นมานิดนึงจากที่ลีอยู่ หิมะก็จะค่อนข้างหนากว่าที่บ้านลี เพราะอากาศมันยังเย็นอยู่ข้างบน ช่วงนี้ลียังป่วยอยู่นะทุกคน ป่วยยังเจ็บช่วงหลังอยู่ ก็เกือบ2 อาทิตย์แล้วอีก4 วันก็ครบ2 อาทิตย์ที่ลีอยู่บ้าน หมอให้พักอยู่บ้านแล้วก็เจ้านายให้พัก อยู่บ้าน2 อาทิตย์ ก็ได้เงินค่ะอย่างที่บอกคลิปที่แล้ว ก็ได้เงินเนาะได้เงิน คนป่วย ดีก็มาเดินการที่เรามาเดินเขาเดินออกกำลังกายอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนป่วยที่นอร์เวย์เพราะว่า คือเขาบอกว่า ธรรมชาติบำบัดเนาะลีเคยพูดมาแล้ว คือ <laughs> น้องหมา <laughs> อึคนอึกลางทางเลย คือ <coughs> มันเป็นเรื่องของกายภาพบำบัดเนาะใช้ธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ก็การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งคือเดินเราไม่เดินแบบไม่ได้เดินแบบรีบร้อนเดินแบบ สบายๆเดินแบบช้าๆเดินแบบ สูดอากาศแบบ เข้าปอด สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดอะไรเงี้ย ก็ มามาฮาบาดี ก็นั่นแหละค่ะทุกคนลีมาพาเพื่อนๆมาเที่ยวกับลีมาเดินออกกำลังกายกับลีคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบออกกำลังกายล้วนๆแล้วก็ อากาศมันดีอะทุกคนวันนี้5 องศาแล้วแดดออก ลีก็มาเดินป่าแถวบ้าน ปกติทางเนี้ยถ้าหิมะเยอะมันก็จะเป็นทางเล่นสกีของคนในหมู่บ้านแต่ตอนนี้คือหิมะปีนี้ไม่ค่อยเยอะค่ะทุกคน ก็เลยพาน้องหมาออกมาเดินแทน เดินขึ้นมอทุกคนเดินขึ้นเนิน ใครเรียกเนินเรียกมอ ดีเลย ลีจะเดินขึ้นเนินตรงนู้นเนาะ หอบเฮือกเฮือกเลยทุกคนเดินไวไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นเนิน สวยมาก
Hårvær. Her, Buddy. Her er de katten.
คนดูสวยมากท้องฟ้า
Så må du katten her, da. Og så har jeg sitter.
มาดี
Buddy. Kom her, da. Kom her.
มาดี
Buddy. Kom her. Gå til mamma. Kom her.
เทรนนิ่งน้องหมาทุกคน พาน้องหมาออกกำลังกายด้วย <laughs> ลีนอนทุกคน
Kom her.
อากาศดีมาก
Kom her. Buddy. Kom her.